อุ้ยถ่ายรูปให้หน่อยพี่กล้องสวยอ่ะ เอาถ่ายรูปให้หน่อย
กลับมา
ถ่ายรูปให้ฝนหน่อย
โอ้ยไปขึ้นไปถ่ายข้างบน
ไม่ไปถ่ายหลังรถตรงนี้
เลยเอามาแบบว่า
ไม่มุมนี้ก่อนแสงมันได้นี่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 
สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน
เอาเม รถเข้ามารถ
พอพยาบาลแล้วก็ประกัน
ถ่ายตรงนี้ เดี๋ยวฝนเคลื่อนเอง
หลังจากเป็นเอกลักษณ์ของเฮา
ไม่ต้องก้มกล้องลงให้หน่อยนิดนึงเออ
ประกอบไอ้พูดนั่นใจ
เดี๋ยวเอาครึ่งตัวครึ่งตัว
มาแล้ว
<laughs> กล้องสวย
นั่นเสียใกล้เสีย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งทำยังไงวะเอาแบบ
โอ้ยพี่ดงก็ทำอะไรไปพอถ่ายนี้
เอาเห็นครึ่งตัวก็พอเดี๋ยวขามันสั่น ก้มกล้องนิดนึงเอามา เอาอีกเนต
อุ้ยพี่เอียวอ่ะ
ี้โอ้ย
อุ้ยทุกคนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ไปถ่ายรูปกัน
กล้องพี่เอียวนะ
เอาแอปที่นี่
หนึ่งสอง
ไหนไหนดูดูดูดิ
ดูยังไงเขาถ่ายคลิปด้วย
รถมา
พี่เอียวอันนี้เร็วของพี่เอียวมันสดเกินไปเอาอัน
ไร
มือ
นี้
หนึ่งสอง โอ้ยไม่ใช้ไม่เป็นหรอกไอโฟนอ่ะ
เอาอีกเอาอีกลูก
เอาอีก
ดูไปข้างบนก่อน
ไม่แสงมันไม่ได้
มันได้อยู่แล้วอยู่ข้างบนยิ่งจะมีแสงสวย
ไม่พี่เอียวมันไม่นี่
ส่งเดี๋ยวส่งให้คนเลยได้ไลน์เดี๋ยวพูดกันนะ
เนี่ย
ทำเป็น
ยังสวยเลยอ่ะ
ท่านเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้หน่อยสิเดี๋ยว อันเนี้ย
อะไรนะแบบไหนนะ
โอ้ย ไม่แสงมันอยู่ฝั่งนี้ต้องหันหน้ามาฝั่งนี้
โอ้พี่เอามาทางนี้ กูก็อยากอายใช่ไหม
แสงยังไง
ไม่ถ่ายนี่ถ่ายมุมนี้
ตรงนู้นจะฝั่งนู้น
ประกาศถ่ายนั่นแหละ
เอา
เอา
กระเป๋าไม่ยอมถือมาให้
เยอะ
ถ่ายนี่กล้องอยู่นี่กล้อง
เด้อ อุ้ย
ช่างเยอะมาโยนี่เขาจะได้
กระเป๋าอยู่ตรงไหน
เสียงมันอยู่พุ่นดวง
สาวเล็บตก
กระทาอยู่กระเบื้องทาอยู่
ว่ายวางเวยดอก
โบเขาว่าผัวเฮามันไม่เคยอะไรกับเราเลย
ดอก
อีกแล้ว
มึงไม่เคยสนใจกูหรอก
ถ้ามึงกูไม่เคยสนใจมึงนี่ไง สันดาน
กูไม่มีรอยสักเนาะ
เย้
มีรอยสัก ต้องสักตรงแขนรูปหน้าผัวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยสิพาไปสักจูมีมันเดี๋ยวเลย
กูไม่รู้
อยากทางหัวสิพาไปสักจูมี
เป็นยังไงจูมิ
ลูกแมวเนาะเรามีแมวนะเธออยากเห็นแมวเราไหม
ฮะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อย
อู้
แบตหมด แบตหมด มามาเอากล้องหน้าให้ดูหน่อย
กล้องหน้าอะไร
แต่ว่ากล้อง อันนี้มันกล้องของ อุ้ยนี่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 
หันเองเด้อ หนึ่ง สอง
มันยืดเอาอะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
สมมุติว่าเขาหยุด บ่หยุดเลยแม่นบ่
อันใหม่เลย
บ่มีการเซ็นเซอร์
ตัดเด้อ ตัดเด้อ
จ้า เชิด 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 เอา เชิด เออ สัมผัวมัน
สัมผัว
เฮ้ย
น่าจะทำอะไรเจ๊
เอา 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 ไอ้นุ่น
อะไร
อุ้ย แสงฝั่งนี้
มาสลอ
มาสลอ ตะดมมา
ขาวเลย
ตะดม ตะดม ไหนวะ
โอ้ ดูพี่เหี่ยวช่วยพี่ดมขาวได้
หนึ่ง
ยืน ยืน ยืน
สอง นุ่นยืน
ยืนแล้ว เอ้ย ว่านุ่นหรือว่าจาน
หนึ่ง สอง ตัวเองไปยืนข้างตะดมอะเตี้ยเลยอะ
เอา อุ้ย มันยืนข้างไผกระเตี้ยเบิดนั่นเหรอ
มันมาสูงสาวมากเลย
ตัวเล็กนี่แหละ น่า
ถ่ายคลิป
อุ้มง่าย จะถ่ายให้
อุ้มไป
ถ่ายให้หน่อย จะไปโพสต์ นี่ ถ่ายกล้องหลังก็ได้นะ เดี๋ยวคุณเดินสัมภาระหลาย
มันต้องปิดคลิปน่ะ ถึงมันจะสวยกว่านี้อีก
สอง
ของตะดมก็กล้องสวยว่ะ
ของตะดมสวยกว่า
ฟิลเตอร์เหรอ
ไม่ กล้องสดนี่แหละ
ต้องตำมือมาก
เองต้อง เธอมานี่อีกนิดนึง มันเห็นคน เออ นั่นแหละ
วิ่งลงก่อน
หนึ่ง สอง จ๋าลองไปยืนหันหลังใส่ไอ้ผลนี่
อุ้ย บอยอยาก
ไป
เขางามโพดเลย
เออ
อุ้ย หันหน้าใส่กันดีกว่า
เออ หันหน้าใส่กันเอา หนึ่ง สอง เอาอีเตี้ยไป ไปยืนอยู่ข้างนี้ เออ เสื้อดำพอดี
อุ้ย ชอบบ้าดู ไม่ได้เตี้ยเลย แค่สูงน้อย
เอา เองเกาะไหล่มันด้วย เออ
เอาเดี๋ยว
เอาเดี๋ยว หนึ่ง สอง
กล้องไอ้ขาวเลย
ก็ขึ้นมาถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยครับ เตรียมตัวกลับ
กลับไปไหน
กลับไป
สาวบอกขับเอารถ
เออ เดี๋ยวนั่งหกล้อกลับ
เพราะว่ามันต้องเอามาจอดที่ก่อน เพราะว่าคนออกเช้า
แล้วฝนก็ต้องไป ตาดมก็ต้องมารับ <coughs> นี่เรามาเที่ยวที่ห้วยเสนงครับ หัวใจรังโดอีดง โดอีดง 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 ไหนตาดม
ไปเข้าห้อง 5 เดือนแล้วค่ะ
ไหน
ผู้หญิง ผู้ชาย ตีหัวหน่อย
ผู้หญิงเหรอ จริงเหรอ ป๊าด คือทอง
แฝดหญิง มีแฝดชายแล้วต้องแฝดหญิง
เคยเห็นสรยิ้มแบบจริงใจเลยอะ
นั่นอีกแล้ว คนนี้จริงใจไปดอก ตอแหลใส่มัน
ไอ้ยี่แบบตอแหล
ตอแหลมาตอแหลกลับ
อ่ะ จริงใจ จริงใจ
ใจ
อันว่าอันนี้ล่ะ แกก็ตอแหลค่ะ
เว้ย เพิ่นไปขี่ติ
ขี่ทับคอตาย
ไม่ แกกินเยอะแล้วแก
ต้องปล่อยออก ไปแล้วเขาหอนชั่วโมงหนึ่งน้ำเสา
จ๋าเขาอยากได้แม็กแบบนี้น่ะ
อันนั้นเหมือนกัน
อุ้ย เต้าฝนก็ปิดดิ
เฮ้ย ฝน ฝนตรงนี้ได้ป่ะ ยืนตรงนี้ได้ป่ะ เร็ว
พี่ข้างก็ถ่ายคู่รูปคู่กับรถเลยนะคะ
ขออนุญาตนะครับ หนึ่ง สอง
มันต้องยืน
หนึ่ง สอง
อยากเห็นกล้องหน้าจังอะ เออ อุ้ย นี่ นี่ เอา
เอายัง
เดี๋ยวมันอ้วน เอามุม เอาทางไหน
เอายัง
เดี๋ยวเด้อ อ่ะ
โอเค
เอาเพ้อเพ้อเพ้อ
อี มีเผลอด้วย หลังรถตู้ไหม
เอาสู้ๆ อุ้ย สวยว่ะ นี่ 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 ไม่ เอา เออ มุมนี้นี่ เดี๋ยวฝน เออ นี่แหละ ก้มลงอีกนิดนึง ก็แบบ เอ้ย นี่แหละ นี่แหละ
ไปไม่ได้เอาไปให้ ไปเช็คนะ
โอ้ย เยอะแต่รูปไปฝนเลย
เออ จ๊ะจ๋า
อุ๊ย ทำไมมันเป็นอย่างนั้น
ผู้หญิงสี่คนแหม มานี่ มานี่ แสง
โอ้ย ทำไมมันเป็นอันนี้อ่ะ
เอาผู้หญิงสี่คนแล้ว
มา
แสง
รวยโชโรมันขึ้นรถแล้ว
นะ สามคนกันแล้วมา ไป
เอา หนึ่ง สอง ไป
อีกรูปนึง
โว้ย เอา หนึ่ง สอง ยกแขน ยกขา หนึ่ง สอง
ไหน
หนึ่ง สอง
เอาผ้าอะไร อุ้ย ไฟรถ
สตาร์ทรถแล้ว ไปแล้ว อู้ วิบวับ วิบวับ วิบวับ
เดี๋ยวนั่งนี่
เออ คือตดขึ้นรถว่ะ
บอกคุยเถอะนะ คุยเที่ยว
ชาร์จไหน ชาร์จบอก ชาร์จของใคร
เฮ้ย คือบ่ดูดวะ
เข้าไปทางไหนดู
เออ แล้ว
กันตัวระมวน
อู
ตัวระมวน
ไปอู่เลย
ตัวระมัว ก็ตัวระมัว
เดินทางกลับแล้วกินข้าวที่บ่คะ
อุ๊ยขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะคะ
มันมืดต้องเปิดไฟด้วย
ตะดมจะวิ่งเส้นไหนนี่
ไปเสร็จได้ไง
ไปเส้นเดิม
บอกว่าพี่ให้น้ำสีขาวๆเอาเหล้าขาวใส่
เข้าเมืองออกไหมอ๋อ
เอาช้อนแก้วไหมคะ
ไม่ใช่บ่
ก็ทางเดิมไง
เหล้าขาว
ไปเรียกเมืองอยู่
สลอบอกว่าสิเอายาอันเราขาวใส่ดอกอันเสื้อ11ตัวไหม
ไปทางเดิม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บายเจอกันใหม่
อุ้ยแล้วมืด
ไม่มี
แล้วมืดแล้วมืด